วันนี้ชูศิลป์จะทำอะไรให้ทานครับ
ว่าเป็นจะตำบักฮวง
ฮะ
ตำบักฮวง
ว้าว
เอาไหม
อันนี้ชูศิลป์นะครับ เจ๊นะครับประมาณนี้เขาโดนหนักอยู่
นะ อ่ะอันนี้มีคอนเทนต์อะไรเนี่ย
ฮะ
คอนเทนต์อะไร
ส้มตำ ชูศิลป์ Channel
<laughs> อุ้ยเนี่ยดูการฟ้านนะไม่
แล้วโอ้ยไอเนี้ยฝานก็มี
ฮะไม่ชอบไงเนี่ยเอาพวก
มันจะโอ้ยฝาดมือ
ได้อยู่อันเนี้ยการปอกระดับแบบมาสเตอร์เชฟเลย้นะ
โอ เหมือนโอ้ยเสียวบาดมือด้วย
ไม่บาดหรอกนะ
ก่อนตำเราอื่นพอเลยนะ โอเค อะไร
<laughs> เนี่ยบอกท่านผู้ชมไปก่อนเลยว่าแป้งอะทำเกี่ยวกับกับเขาไม่เป็นนะอย่าดราม่าแป้งนะว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้อะไรเงี้ย
ซับมือพูดด้วยแล้วก็ไอ้นี่ด้วย
<laughs> ทำไมทำอย่างเงี้ย
มันจะซับมือเจ้าของ
เออแป้งทำบ่เป็นนะแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยโอ้โหแป้งคล่องนะ
ไม่เป็นทักเรื่องเลย
<laughs> แต่ถ้าเรื่องกับเขานี่แป้งจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
นะครับมาดูว่าเราจะกินได้หรือเปล่ามาดูดูกัน
อืม อันเนี้ยหิวไง ปกติคุณแม่จะตำให้กินไงแต่
เอ้ยมุกแหนมได้ไหมล่ะเอ้ยไม่ทันแล้วล่ะ
นะ
มุกแหนมมันต้องดังไฟไง
ดังยากดังบ่ติด
เออ แต่จะตำบักฮุงแล้วก็จะมกแหนม
ทำไมถึงเราถึงฝานฝานตอนใหญ่เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเพื่อความกรอบแล้วก็แบบไม่ให้มันเละไง
อ๋อ
มันเป็นสไตล์
เป็นสไตล์
ใช่
โอ้เหมือนจะถนัดมากเนอะเหมือนทำงานแบบทำแบบอะไรที่มันถนัดมากเลยนะ โอ้ยแล้วแมวแมวลาบเลือดนะครับไม่ต้องเอานิ้วนะ
<laughs> โอ้ยตอนใหญ่แท้ ใหญ่ก็ไม่ดีนะฮะ
นี่นะครับ
อืม นี่พอไหมแค่เนี้ย
โอ้ยอีเผื่อแซบ ไว้จะได้กินกันเมื่อนู่นเนาะเออ
<laughs> การซับนี่แบบอือหือ เนี่ยนะคะ แล้วก็ฝานแบบนี้เลยทำไมแป้งไม่ใช้แนวขูดเพราะว่าถ้าเอาเป็นแนวขูดแบบเนี้ยฟึบฟึบฟึบเนี่ยเนี่ยเส้นมันจะน้อยแล้วเวลาตำมันก็จะเละไง
อ่าอ่า อ๋อมันจะมาแซบ
<laughs> อันนี้ก็
ใช่ไหมถ้ามันเละมันจะมาแซบมันปะ
ใช่เราต้องแบบ ให้มันเป็นแบบเนี้ย ให้มันแบบเราใช้มีดแบบให้มันเป็นธรรมชาติน่ะ
อื
อืม
ม
โอ้ยเละแล้วมั้ง
เดี๋ยวเรามาดูตอนตำนะครับ จะทำหมกแหนมด้วยนะครับวันนี้ นะครับชูตีนตำ ก็หุงอันนี้จะหมกแหนมนะครับ หมกสูตรโคราช วาย วาย ตั้งกล้องกันนะครับ พริกไปแล้ว ชูรส ดี น้ำปลา ใส่ น้ำปลาร้า หมกแหนม อืม ต้องใส่ไข่สักลูกนึง นี่ครับ ตอกไข่ใส่ไปแล้ว หนึ่งลูก กัดครับเข้าไป ใส่ได้ช่วงใบมันนะ แหนม ต้องใส่เม็ดนะ
ใส่หลายๆค่อยหอม
บ่
แกไว้ทำไมเอาไว้ไหมล่ะ
บ่
ไม่กูได้ใส่หยัง
ไปก็ใส่ใบบัวระพา
หืม
ไปพระอีตูนะครับใส่เยอะๆเลยหอม อืม จะได้
อ่า
<laughs>
เหลือสองถุงสุดท้ายพอดีเลย
เนี่ย
นี่เออเกือบไม่เหลือดีนะพ่อแย่นั่นน่ะแหละเพื่อนแบบว่าจับเอาหมดละโอ้ยยังไงไปบอกว่าลูกขอด้วยได้ไหมคะแบ่งหนูด้วยข้าวอ่ะ
โอเค รอผ่านนั่นนะครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นการลงมือตำของ ซูสิน Channel วันนี้ส้มตำ
เอาแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานอร่อยแซ่บ ดู
เอาเถอะมันจีร่วงโอ้ย
คือไหม
คือคือคือ โอ้
อย่างแรกเราก็ตามก่อนค่ะ
แมวเส้นใส่สักหน่อยกันกระเด็น
บอก รู้อยู่ไม่ต้องบอกเพราะหนูเป็นแม่สีเรือนเลยนะเนี่ยเขาบอกอันน้อยนึงก็ได้อะ
เออ
แม่สีเรือน
อันนี้ชูรสเดี๋ยวนี้นึงพอรสดีใส่ไหม
ไม่
เอาไม่ใส่ใช่ไหม ซีอิ๊วใส่ไหม
ไม่ <laughs> ยิ้ม
ส้มตำ
เราอย่างแรกเราต้องตำน้ำมันก่อนพอเอาแนวเอนั่นมาให้เขาดูไอแนวอันทรพีนะ
เอามาให้เลยเด้
ไหน
คุณน่ะ
บอก
ต่อกันเลย
ต่อไปเราจะใส่อะไรก่อนดีแล้วก็จะใส่อันนี้ก่อนน้ำตาลทราย
อ๋อนี่ที่บ้านเรียกน้ำตาลทรายเหรอครับ
เอ้ยไม่ใช่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ
อ๋อน้ำตาลปี๊บเนาะ
เออเรา
ไม่ที่บ้านผมเขาเรียกน้ำตาลปี๊บไงก็เลยอ๋อที่บ้านเรียกน้ำตาลทรายเหรอ เออ
เราจะไม่ใส่น้ำตาลทราย
ทำไมล่ะ
นะ ต่อไปแล้วก็โอ้ยเดี๋ยวไม่ถนัด แล้วก็ให้มันอันนี้ละเอียดก่อนแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับเพราะว่าอ่านบางอาจจะเกะกะเออได้เลย
อ่านี่ปึ๊บเนี่ยให้มันละลายแบบนี้ก่อนใช่ไหม
อ๋อโอเค
และนี่คือในรอบปีนี้แป้งพึ่งเขาครัวนะ อันนี้เราจะใส่น้ำปลาร้า คุณหม่ำนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายอ๋อไม่ใช่แหละอันนี้ผงชื่อ พอ โอ้
ขอทำขออย่างทับทายเทอีกเว้ย
แล้วก็ <laughs> ต่อไป
ปิดฝาดีๆก่อนเออเดี๋ยวก็ไปยิบเก็บก็ล่วงบุลุงตุ้งติงชงชิงมันนองลามันโดลา
ต่อไปเราจะใส่ไอ้ผงวิเศษ
พอไหม
ไหม <laughs> ใส่หลายเสียบหลาย
อ่า
ต่อไปเราจะใส่ บักนาว นี่ เราตำแบบ อุ๊ย เนี่ยเราเราต้องเอาเม็ดออกด้วยนะคะแล้วก็บีบไปเลยค่ะ
โอเค
เราจะเอาแบบเปรี้ยวหวานนะคะ เอาเปรี้ยวหวานเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเอา ใส่ไปอีกค่ะ
อืม
อู้กินได้บ่น้อนี่อีพ่อว่าจะกินได้ไหม
อ๋อ ก็คิดว่ายังไงอ่ะคนต่ำเนาะ
อร่อยอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ใช่ ดูหน้าคนตำก็รู้ โอ้ เหมือนขาดอะไรไหม
หืม
พี่พ่อว่าเหมือนขาดอะไรไหม น้ำปลาล่ะ ใส่น้ำปลาเพื่อไปปะทะกันกับปลาร้า นิดเดียวพอ
พอไหมน่ะ
พอ
มันจะไม่เปรี้ยวหวานเค็มนะ
อันนี้ก็ใส่ไปเลยมะเขือเทศ ยกมือทำไมอ๋อมะเขือเทศอยู่
เอาเถอะ โอ้ยเซ็งพอดีเลย ส้มตำนะ
<laughs> ยุ่งกัน นี่ อันนี้ใส่ไปเขาบอกว่ากินมะเขือเทศแล้วผิวจะผิวพรรณจะดีใส่หลายๆเลยนะคะเพราะว่า โอ้ ฉันขอแตะเบิ้งก่อนนะ โอ้ยขาดยังวะอ๋อขาดเปรี้ยว ขาดเปรี้ยวค่ะทุกคน มันแบบ
มันเด็ดอะไรจ๊ะ
มันขาดเปรี้ยวยังไงไม่รู้อ่ะ
เธอจะกินแล้วรสชาติแบบไหนเปรี้ยวหวาน
ใช่
อ๋อเปรี้ยวหวานมันเค็ม ต้องใส่เปลือกมันด้วยไหม
ไม่ไม่เราไม่ชอบเปลือกเดี๋ยวมันจะเป็นเปรี้ยวหวานขมเค็ม
เอาเหรอ
ใช่
โอ้ย มันจะอร่อยมากเลย อ๋อเราต้องตำหน้ามันก่อนใช่ไหม
ใช่ เราใส่เส้นดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้กินต้องใส่ไม่เยอะเนาะเดี๋ยวแบบเราใส่ขนมจีนด้วยไงแค่นี้พอ
เอาแล้วที่เหลือเด็
ที่เหลือเอาไว้ตำวันหลัง
เอาเหรอ
เออ ไม่ต้องตำเยอะไง
อันนี้ตำซั่ว ใส่ขนมจีนยังไงวะยังไงยังงงก็ส้มตำอันนี้อยู่
เดี๋ยว โอ้ย
มีดบาด
เนี่ยรอยพึ่งแสบ
โอ้ยบาดหอนมือเลยเจ็บเลย แค่นี้เองแล้วใส่เสร็จยังไงใส่ไปในครกเลย
ใช่ เศษขนมจีนใส่ไปนิดนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
โอ้ตายละ เป็นตาบะเนาะ
โอ้ย เพิ่งเห็นอ่ะเออ
แซ่บมัน ใช่
มันบาดตอนไหนไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันพึ่งอ่ะเนี่ย ขนมเกี๊ยวเซนเขาแกะอ๋อเขาแกะตรงนี้นะคะทุกคน วุบนี่คือขนมเส้นนะคะถ้าภาษาโคราชเขาเอิ้นเนี่ยเขาปุ้นบ่ไม่ใช่ขนมจีนอันนี้นะคะแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ
ขนมจีน
ต้องตัดแบบนี้นะคะ
เอาตัดทำไมอ่ะ
เอ๊ะตัดซื่อๆนี่แหละ
โอ้
ให้มันดูหลายขั้นตอน นี่โอ้ ตำไม่ถนัดเลยนะคะแสบ โอ้เดี๋ยวนะคะ โอ้โหเป็นไงคะทุกคน
น้ำยายใหญ่ เห็นส้มตำน้ำยายใหญ่ใหญ่ย้อย ฮะ
อ่ะ
เอา ชิมเลย
โอ้ยขาโคกเลยจ้ะ เป็นไงขาดอะไร
อืมอร่อย
โอ้เอาดีดี
อืมอร่อยอืม อืมคือประจำไม่เหมือนกัน
นะเดี๋ยวค่อยตำไม่ก็ได้
โอ้ อร่อยไหม
อืม
โอ้เปิดร้านได้เลยนะนี่
ใช่ แซ่บมากค่ะในรอบปีค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่จานนะคะ
โอเค เขาก็ห่วมโคกเลยบุ๊บ
บอกไม่หนูไม่ถนัดความอะความให้เนี่ย
เออ โอ้ยนี่
อือหือ
แล้วก็อันนี้โคกโคกออกเออ
โอ้โหทุกคนดู
โอ้โหสีสันหน้าตา
อีกโคกนึงไหมล่ะ
เอากินโคกนี่มาก่อน
เออ อ่ะ
ล้างไปก่อน
มาเด้อส้มตำไปตำนิดเดียวเองเนี่ย มันมีมันเหลืออยู่เป็นฝานเลยอยู่เศษมะละกอ
หมกโคราชหมกใบตอง หมกใบตองนะครับ ใส่ที่ปิ้ง มีที่ปิ้งไง หมกของเราลงเตาแล้วนะครับ รอ นี่ ระหว่างที่รอก็ ส้มตำของซูซิน Channel
อร่อยไงตำหน่อยเลยเขาบอกว่าตำหน่อยจะมักแซ่บ อืม
โอ้ดีนะ
มาเด็ก
โอ้
มาขึ้นเบิ้งพี่อาม
ยันแต่บ่ได้ซิม
พี่อาม
ซิมให้มันแหน่
หมกยัง
บกแหนม บกแหนมใส่ไข่
โอ้ นี่แค่นี้ก็อยู่กินกันได้แล้วนี่สบายแล้ว แต่ยีซื้อมะคุงมาไว้ตามทุกวันก็มีเนาะไม่เปลี่ยนก็เข้าดี
ใช่
เดี๋ยวป่ะ
ลูกละสิบบาท
เหรอ
หนึ่งบักไง
อืม
พี่ยีตำบักฮุงเด้อ
นี่เอานี่ไปใส่
โอ้โห หมดเลยนะครับแซ่บหลาย
ไม่กินคนเดียวหมด <laughs>
อ่า โอ้แซ่บมาก
มันแน่อยู่แล้วจ้ะ
ฝีมือตัวเองนานๆอย่างนี้ต้องใส่ต้องตามให้ให้ คุณแม่ทานทุกวันตอนเย็น
อืม แซ่บมาก แบบแซ่บทะลุโลกอ่ะ
เดี๋ยวมาดู นี่มกผม
ปากไม่ เน้นชา
ว้าวเหลืองอาหรับชาม
แล้วเงินไป
เดี๋ยวมาดูหมกของเรานะครับมืดค่ำแล้วนะครับต้องรีบหมก พอดี เอฟ ซี แม่หิวแล้ว ที่จริงมันน่าจะสุกได้แล้วนะ หอมมาก
เฮ็ดอีหยัง
ชู
จ้ะ
มาหยิบหมกให้แม่หน่อยละ เอาเอาเอาถาดมันมา อ่าเอาช้อนมาน้ำดิ
เอา
หยิบยากดิ พอช้อนไว้สองคันอ่ะ
มามาเดี๋ยวเขาซื้อให้
ไม่เขาน่ะถือให้เธอน่ะหยิบ
อุ้ยเดี๋ยวไม่ได้กิน
เออได้กินคือเก่านั่นแหละ
ยิบแบบไหนล่ะ
หยิบมาใส่ถาดทั้งที่นะเออ
นะ
บึมสองสามปึ๊บ
โอ
อื้ ม อ้าวแล้วยิบตรงนี้เราจะเปิดยังไง
เดี๋ยวเปิดนะ
ยิบพริกเด็มานี่เดี๋ยวเป็นพริกให้
มายิบพริกอุ้ยเดี๋ยวพริกอยู่ไหน
เนี่ย
คุณแม่เธอมาฝั่งนี้
หนึ่งสองสาม
เละไหมอ่ะ
เออคุณแม่เธอมาอีก
เอา
นี่
ก็เทิบถาดก็ได้เราไม่เทิบคน
<laughs> บาดแผลไง
<laughs> มันต้อง
เออ
คุณแม่
ใช่แบบว่าแสง เนี่ย ให้พี่ยีซิมดานอะ ยำตีมุกเหนียม
อืม อืม
ต้องแบบ พี่อย่าหิวจัดแล้วไปทำนะ
เนี่ย ไป
เป็นงานแหนนทองโล
ไปกินยา
อืม
ช่วยย่อย หมกผักล้วนๆเลย
เน้นพักไง
ค่ะ
อุ้ย
กับข้าว
คุณแม่เปิดไฟได้ไหม
นะ
คุณแม่เอาไฟไฟฉายวางก็อันนี้ได้ไหมเนี่ยไฟฉายคุณแม่
ไม่สาย
ไฟนี่มันมันสว่างเลยอ่ะ
ไม่สายข่อยยังบ่สว่าง
เออ โอ
เออนั่นน่ะโอ้ยมันเจ็บ
้ย นี่ของโอ้ไอโฟนชูทำไมสว่างแท้
เออ
ซื้อต่อเขาไหมล่ะ
ไม่น่าเลย
โอ้ฮ้อนเด้
อืม
เอาคุณยายเตี้ย
มาเนี่ยหนูรับเอง
โน่ พ่อฉัน
ไว้
อร่อยไหมอร่อยไหม
อ่ะ
เสียงใครเสียงใครอยู่ก็พอนั่น มันพ่อยายเคนบอก โอ้นี่นี่กำลังกินข้าวกันอยู่หรือว่ากำลังกินเหล้าเลย
อืมข่อยจะบ่อ้วนไว้
ว้า เดี๋ยวชิมกันนะไม่ได้ชิม หอมห่วยๆเลย แหนม
เลิกยัง ฮะ เลิกคุยยัง
อืมครับ หมกปลาแซ่บๆ เอ้ยหมกแหนมหมกปลาเนี่ย อืม แซ่บ แซ่บมาก อืม โอ้แซ่บมากครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ